ในคลิปนี้นะครับผมจะไปทำงานดำแล้วหนีตำรวจด้วยการขับรถไต่เสาที่มีระดับความยากในการไต่ขึ้นไปเอาไปใช้หนีตำรวจที่ไล่จับเดี๋ยวเราดูกันว่าผมจะขับรถไต่เสาหนีตำรวจได้หรือเปล่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วอยากหาประเทศเล่นหรือจะเป็นผู้เล่นเก่าที่อยากหาประเทศเริ่มต้นใหม่ผมขอแนะนำที่นี่เลย Hyper Town ประเทศเปิดใหม่ฐานคนเล่นมากกว่าสามร้อยคนต่อวันประเทศเข้าง่ายไม่ต้องสอบแค่กดเข้าลิงก์ Discord ประเทศแล้วกดรับยศก็เข้าไปเล่นได้เลยสวัสดิการ support ผู้เล่นใหม่เพียบยิ่งมากับเพื่อนหรือมาเป็นกลุ่มสามารถสร้างโค้ดรับของเพิ่มได้อีกไม่ได้ก็ได้นะครับที่ประเทศ Hyper Town ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้นี่เพื่อนกูได้จุดใหม่มาในการหนีตำรวจมึงดูจุดตรงนี้มึงเห็นมึงเห็นตรงนี้ปะมึงเห็นเสาปะมึงเชื่อปะว่ากูสามารถขับรถขึ้นเสาตรงนี้ไต่เสาตรงนี้แล้วก็ไปอยู่ข้างบนนู้นได้
เออ ใจยังไงวะ
อ่ามึงมึงไม่เชื่อใช่ไหมฮะอ่ะถ้ามึงดูเนี่ยเออถ้ามึงดูเนี่ยมึงอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ยมันจะขึ้นไปได้ยังไงใช่ไหมแล้วมึงดูแล้วมึงดูนะมึงดูนะตอนนี้มึงยังไม่เห็นภาพไงเป็นแค่เสาไงมึงดูมันมันยากอยู่นะมันมันก็ไม่ได้ง่ายนะเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องแบบเออมันต้องพอดีด้วยต้องให้รถมันคล่อมอ่ะกูฝึกมาก็กว่าจะขึ้นได้ก็ยากอยู่เด้อ
เอ้ยกูไม่เห็นภาพไอ้เหี้ย โอ้โหมันยากเลยแหละ เนี่ย ใครหาให้มึงเนี่ย
กูเจอมาไอ้เหี้ย
ไอ้จุดนี้เนี่ยกูอยากรู้
<laughs> เนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิขนาดนี้ยังยากอ่ะแล้วตอนหนีตำรวจคือเราต้องแข่งกับเวลากับแข่งกับตำรวจด้วยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะแล้วยางห้ามแตกด้วยแป๊บนึงต้องต้องเล็งดีๆเว้ยห้ามห้ามรีบเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไอ้เหี้ยขึ้นได้กี่โมง เออ อุ้ยอุ้ยเย็ดเย็ด
เนี่ยเห็นไหม
เออว่ะ
เห็นภาพยังเห็นภาพยังต้องตามรางมาดีแล้วก็พายุเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เออว่ะ อุ้ยโอ้โห ที่โกงจัด
เนี่ยมึงดูดิแล้วกูก็จะขึ้นมาตรงเนี้ยคือแค่ขึ้นมาแม่งก็ยากแล้วเว้ยแล้วมึงรู้ป่ะถ้ากูขึ้นมาได้เนี่ยตำรวจมันจะยิ่งยากไปอีกรู้ไหมทำไมแค่ขึ้นอ่ะก็ยากแล้วใช่ไหมกูก็แค่รอแถวๆแบบตรงเสาที่มันจะขึ้นอ่ะเห็นป่ะ
เหี้ย ทำไง เออ เออว่ะ
คือคือเสาตรงเนี้ยมันจะมีสี่เสาใช่ไหมมันจะมีทุกมุมเลยเว้ยกูก็แค่มารอตำรวจพอมันจะขึ้นได้กูก็แค่ชนมันลงไปเห็นไหม
เออ เออเออไอ้เหี้ยนี่เกม
<laughs> มันมีจุดที่ยากกว่านี้มึงเห็นมึงเห็นข้างบนป่ะบนหัวที่มันเป็นรูปกากบาทที่มันประจบกันนะเห็นป่ะเออถ้ามึงถ้ามึงเลี้ยงมาดีๆอ่ะแล้วมันไม่หล่นก่อนอ่ะมึงสามารถไปจอดอยู่บนตรงตรงกากบาทข้างบนได้เลยเห็นป่ะ
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยแค่นี้ก็ยากแล้วยังข้างบนนู่นอีกเหรอ
คือมึงขึ้นไปตรงนั้นได้นะกูบอกเลยว่าแบบไอ้เหี้ยจบเลยตำรวจนี่คือถ้ามึงจะจับมันก็ต้องขึ้นมาหาเราให้ได้ชนเราอ่ะเดี๋ยวกูจะลองให้มึงดูว่าขึ้นไปตรงนั้นมันเป็นยังไง เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเลี้ยงขึ้นไปไปไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อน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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 เออเนี่ยเอ้ยเหี้ยมันตกไอ้เหี้ยเห็นปะนี่แหละไอ้เหี้ยจุดที่กูจะเอามาหนีตำรวจในคลิปนี้เป็นไงอ่ะกองปูนมันมีตรงนี้พอดีกูจกตรงนี้เลยดีกว่าเพื่อนคือกูจกปุ๊บอ่ะแล้วก็ขึ้นไปเลยมึงว่าไงถ้างั้นเราก็เอาตรงนี้เลยแล้วกันไอ้เหี้ยดูว่าตำรวจมันจะมาไหมตรงนี้เรามีโอกาสจกได้สามกองถ้าตำรวจมาปุ๊บเราขึ้นได้เลยเฮ้ยเสียงวอมาเสียงวอมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามา
เออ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  โอ้โห ยิงยางก็แล้วอะไรก็แล้วไอ้สัส โอเค โอเค อุ้ยอ่า
กี่คันอ่ะกี่คันอ่ะคือตอนนี้กูก็ยังไม่รู้นะว่ารถตำรวจเขาแรงแค่ไหนเพราะเพราะเราเพิ่งมาประเทศใหม่ไง
หนึ่งคัน โอ้ เหี้ยแรงไม่แรงมึงดูดิเฮียจีดูมันเหิน
นายอ่ะ <laughs>
นี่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 กำลังวนๆอยู่
เขาคิดว่ากูไปแล้วป่ะน่ะ
อืมมือใหม่ชัวร์
เอาไอ้เหี้ยขับรถไปแล้วอ่ะ ใช่หรอไปแล้วหรอ
เออเออดับบ่อแล้วไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันเหินไปตั้งนู่นอ่ะไอ้เหี้ยกูจกปูนตรงนี้
ไอ้เหมือนจะใช่เพื่อนเหมือนตัวตึงด้วยสองคันสองคน
คันแดงไอ้เหี้ยสองคนคันแดง
ตัวตึงว่ะแดงกับแดงเจอกันแล้วครับ
มา อุ้ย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 
จังหวะนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ห้าสี่สามอุ้ยเหี้ย
เอ้ยสติหน่อยโหห่างยาวเลย
อันนี้คือครั้งแรกที่กูหนีตำรวจประเทศนี้นะเดี๋ยวลองดูดิว่าตำรวจเขารถแรงป่ะ
แรงกว่าเยอะเลยเพื่อนโหมึงโคตรแรง
ใช่หรอ
เออ
มีโอกาสรอบนึงป่ะมีโอกาสครั้งนึงนะเนี่ยมันไต่ขอบมาว่ะคนนี้เป็นนะเนี่ยเฮ้ย
มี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  เดี๋ยวเดี๋ยวเออมันบูทบูทขอบบูทขอบ
มีข้างหน้ามา กูไปขึ้นฝั่งที่กูถนัดดีกว่าวะ มันมายัง
ได้
อุ้ยเฮียไม่ทัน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 
มาแล้วไม่ทัน
กูต้องจู๊ก่อนหนึ่งรอบกูต้องทำให้มันห่างๆก่อนตอนเนี้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ใช่ใช่ใช่ เอ้ยสวยเพื่อนโหโคตรห่าง
มันมาไหมมันมาไหม
<laughs> ยังยังยังมันยังอยู่อีกตึกหนึ่งอยู่
แล้วกูขึ้นไปจังหวะนี้ อุ้ย
ไต่ค่อยๆไต่ตอนเนี้ยค่อยๆไต่ได้เพื่อน
แป๊บนึง ค่อยๆได้ใช่ไหม
ได้ค่อยๆไต่มันเห็นมึงอยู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 ่
กูขึ้นได้กูขึ้นได้กูขึ้นได้ กูขึ้นได้
เอ้า มึงขึ้นได้แล้วมันไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นกูไหม ไม่เห็นกูไหมเอ้า
มัน
แล้วไปไหนอ่ะกูบีบแต่บีบแต่เอาแล้วมันไปไหนโอ้กูขึ้นได้แล้ว
มันหนีไปไหนอ่ะโอ้โห มันขับออกมาแล้ว
ใช่หรอ
เออ
เอ้าโอ้ยอ่ะตำรวจเขาปล่อยกูง่ายเกินไอ้เหี้ยอุตส่าห์ขึ้นได้แล้วเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้วอร์มมือแล้วกันเพื่อนจริงๆอ่ะถ้ากูแบบว่าถ้ากูแบบเซียนเลยนะแบบว่าเซียนจริงๆแล้วขึ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะกูจะแบบว่ายอมยางแตกแล้วกูก็ไป
เออ
take สองตรงนั้นแล้วกูพอ take สองปุ๊บใช่ป่ะกูขึ้นเลย
อ๋อเออเออ
เข้าใจไหมเอออันนั้นแต่คือกูยังไม่เซียนไงตอนเนี้ยมันก็ยังมีโอกาสพลาดเยอะอยู่อ่ะ
เออเออเออเข้าใจ มาแล้วเหมือนจะเป็นคันเดิมด้วยเอาเก่าเจ้าเดิม
มาไหมมาไหม มาสิบวิ รัดเข็มขัดเราก็ไป
แล้วตำรวจหัวโล้นด้วยเฮีย
มาไปอีกรอบนึง
ไป เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะตำรวจเขาไปไหนอะเพื่อน
ขับกลับสน
เอ้าตามมาแล้วแท้เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงดูว่าเขาจะไล่กูสุดไหมรอบเนี้ย
เอาละ
กูจะค่อยๆไปนะ กูจะเอาไม่ห่างมากถ้าเขามาจี้ปุ๊บกูถึงจะเร่งกูก็จะมาลายเดิมกูทำทรงอ้อมหน่อยแล้วกัน หักขึ้นไป โอเคหนึ่งยางเฮ้ยอันนี้เข้าทางอยู่อ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปขอ
สวย
take สองตรงนั้นเลย
เออ ตามแผน
ยางเดียวขอเลยไหมมันจะแปลกๆไปเพราะวะคือยางเดียวแม่งขอ take สองอะไรเงี้ย
เออ
ทำทรงว่ารถเราแม่งกำลงเพื่อน แล้วให้เขายิง <laughs> ยิงไม่โดน
<laughs> มัน
กูทำทรงว่ารถกูกำลงแล้วให้เขายิงยางให้ได้โอเคปะ
เออเออเออ
นี่นี่ทำทรงชนรอบหนึ่งปึ๊ก โอเคสองยาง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 
เออ
กูกูขอ take สองตรงนี้เลยกัน
เออเออเออนี่สามยางแล้ว
สามยางสามยางสามยาง
สี่ยางเออสี่ยางแล้ว
take สองเนี่ยครับขอ take สองครับ
<laughs>
<laughs> มาเพื่อนไอ้เหี้ยกูตั้งลำตรงนี้เลยแล้วเขาต้องนับอีกสิบวิกูอาจจะทำทันนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าในครั้งเดียวมึงรอดูแต่ถ้าทำพลาดปุ๊บเขาอาจจะรู้เลยนะเขาจะนับปะ
ว่าไงบ้างล่ะ เออ เออใช่
เขาจะนับไหมเฮ้ยเขายิงเลยเหรอ เฮ้ย
ก็ยิงเลยสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูกูเร่งแรงไปว่ะกูเร่งแรงไป
อุ้ย
เขาไม่นับเฮ้ยเขานับอยู่เขานับอยู่เขานับอยู่
อยา สวยเพื่อน สวย
แบบนึงนะนับอยู่อีหรือว่าไม่แตก
ไป เราหลอกไปเพื่อน
ต้องล้อหลอกว่ะถ้าอย่างเงี้ยไอ้ที่หยาบ
วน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 ไปวนวนไป
วนอยู่วนอยู่วนอยู่ ล้อหลอกหน่อย
อุ้ยมึงวนมึงวนข้างในก็ได้นะเมื่อกี้มีงงอ่ะกูบอกเลย เอามึงหายอ๋อนี่ไง
กูขึ้นมากูขึ้นมาได้ เฮ้ยกูขึ้นได้ได้ไหม
สวย สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหล่นข้างล่างได้อยู่ข้างล่างก็ได้อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ล่างละมึงล่างสุดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหตก เออโอ้โห หล่นมายาวเลยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเสียยางสวย
ไม่ฝืน เสียยางหนึ่งยางเพื่อนสองยาง
สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวยได้อยู่ขึ้นขึ้นไม่ได้อย่าขึ้นเพื่อน
ไม่ฝืนตอนนี้ไม่ฝืนละตอนนี้เราต้องเอาหลุดเลยเพื่อน
เอ้ย
มา
เอางงตำรวจงง
เขามาเบาปะ กูต้องเอาหลุดเลยรอบเนี้ยพอเจอกูปะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์เข้าทางเทคสองตรงนี้แล้วแต่เมื่อกี้มันไม่ได้เมื่อกี้กูเร่งกูเร่งเครื่องไปเว้ยแล้วแบบรถมันแบบดีดออกอ่ะมึงเข้าใจปะมันแรงเกินจนรถกูดีดออกเว้ยเมื่อกี้เอาไม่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 ไม่ถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงรอบเมื่อกี้มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วรอบนี้คนเดิมอีกไหม
อ๋อเออเออ คนใหม่คนใหม่
คนใหม่ใช่ปะอุ้ยเฮียมันมาเติมเคสกูสี่คนนะเนี่ยเออสี่คนกับสามคันนะเนี่ยมันมีคันเดิมเหมือนมีคันเดิมข้างล่างป่ะคันแดงสองคันข้างล่างอ่ะอ๋อรถตำรวจเขารถแดงหมดเลยนี่หว่าคนไหนคนเดิมวะเฮียรอบนี้มาแบบสามคันเน้นๆ
กลับแล้ว โอ้โห
เชีย ของจริง
เต็มบบเต็มบบ
วันนี้ของจริง แต่เรามีเทคสองไง อุ้ยเฮียมาข้างหลังแล้วเต็มเลย
เออ ใส่โชว์ไปทีนึง
วนก่อน
อะไรวะ
ขึ้นไม่ได้
อุ้ย
หนึ่งยางหนึ่งยางหนึ่งยางขึ้นได้แบบวะ
อุ้ย เอ้ยลองลองลอง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
มึงขอเทคได้อยู่ไงมึงลองตอนนี้ได้
กูต้องขอเทค
ไม่มึงลองตอนยางแตกนี้ก่อนมันยังไม่หมดอ่ะ
ไม่ได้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 ไม่ทันละ
อ๋อ
จุดเดิมเลยเหี้ยคนไหนคนเดิมมีคนเดิม
เออ เนี่ยไงมึงขอคนเดิมด้วยเหี้ย
เทคสองครับ คนเดิมกูว่าไอ้คนนั้นแม่งรู้แล้วกูจะทำอะไรไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยเหมือนจะเล็งเสารอด้วยเหมือนจะเล็งเสารอด้วย
โอ้ยเหี้ยมันบัง เหมือนจะบังทางกูด้วยเขาเหมือนจะบังวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนเขารู้ว่ะเพื่อนกูว่าแล้วไอ้เหี้ยตำรวจแม่งบังทาง
เฮ้ยเออเออ
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งบังทางเหลี่ยมกูจัดไอ้เหี้ยตำรวจเหลี่ยมไอ้เหี้ย
เอียน เสาหน้าเสาหน้า เสาหน้าเพื่อนเสาหน้า
สิบวิใช่ปะ
หัน สวย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
อุ้ยยิงไม่โดนโอ้โหเหี้ยแล้วกูแบบบังด้วยกูว่ารอบนี้
โอ้โห โอ้โหเหมือนปืนกลอ่ะมึงตอนเนี้ย
รอบนี้เจอกันในคุก แล้วที่เดิมกูเลยเหี้ยเหลี่ยมเดิมเดจาวู แล้วกูขึ้นมาไกลด้วยดิอ่ะ
สวย สวยเพื่อนซ่อมได้นะน่ะข้างบนนั่นน่ะ
ตำรวจมาไหมตำรวจมาไหมซ่อมได้ปะซ่อมได้ปะ
ซ่อมได้ซ่อมได้ได้ไหมวะตำรวจกำลังเหินไป
ได้ปะได้ดิ
ซ่อมได้ตำรวจเหินเลย
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยเขารู้แล้วเนี่ยเห็นป้าเขาดังบังทางกูเลยไอ้เหี้ยกูซ่อมได้อยู่เขาเหินใหญ่เลย
เออ โคตรเกรียนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วขึ้นแล้วขึ้นเขาเขาน่าจะดักกูตรงนู้นว่ะเพื่อน
ไม่มีไม่มีใครอยู่ตรงยังไม่เอ้ยมันมีคนมันจะเหินอยู่มันจะมาเหินมึงรอมันเหินขึ้นไปก่อนแล้วมึงค่อยลง
มีคันดักปะ ได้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 
มันกำลังจะเหินสองคัน
โอ้ยมันมีดักมันมีดักมันมีดัก
ไม่ไม่ไม่ไอ้คันนี้มันกำลังจะเหินขึ้นไปใหม่
มันมีคนอยู่สะพานคนหนึ่งอ๋อไม่ใช่สะพานนี่ว่ะ
มันไม่ใช่สะพานมันเป็นอะไรนะมันเป็นบนตึก
โอ้ยเหี้ยยากว่ะยากว่ะมันจะดักกันดิกูว่ามีคนดักแน่มันรู้แล้วมันรู้แล้วกูว่าบอกกันแล้ว
อยู่อีกทีนึงอะ ยัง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 เพื่อนมึงก็อ้อมหลังตึกได้มันกำลังเหินขึ้นหามึงเนี่ย
มาปะ เฮ้ยอย่าหล่นหล่นอุ้ยมันจะอันนี้กูได้มันจะอันนี้กูได้ ปึ๊บทะลุช่อง เฮ้ยเฮ้ย
สวย เฮ้ยไอ้ไอ้คันนี้มาแล้วไอ้คันนี้รอมาแล้ว
โอ้ยเต็มเลยสัตว์กูว่านะต้องเอาหลุดก่อนว่ะต้องวนหน่อยว่ะ
สวยเพื่อน วนดิวนดิ มึงอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงกูกำลังพยายามหนีอยู่
<laughs>
เหี้ย
สู้
งานฮึมดิกูเหลือล้อเดียวกูน่าจะทำได้อยู่นะล้อหน้าถ้าล้อหลังตราบใดที่ล้อหลังไม่เสียกูว่านะมันตามมาปะ
ๆเออ ใช่ไม่ตามว่ะ
กูจะกลับไปที่เดิมตามไหม
ไม่ตาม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 
ไม่ตามหรอ ระหว่างตำรวจจับกูกับกูขึ้นได้อันไหนเกิดขึ้นก่อนกันเรามารอดูรอบนี้กูขอเอาจริงๆแล้วเพื่อนกูขอเอาหน่อยละกันขอเมมหน่อยต้องตั้งใจเลยอะแต่กูมีความคิดดีๆแล้วเพื่อนหลายๆรอบที่เราผ่านมาเนี่ยคือเราอยู่ดีเราไปถึงปุ๊บเราขึ้นเลยไงพอเราฝืนปุ๊บใช่ปะแล้วมันจะแบบว่าถ้าขึ้นไม่ได้อะมันจะแบบยางแตกแน่ๆอะแต่ตอนเนี้ยกูจะเปลี่ยนแผนใหม่กูจะเหินเหินขึ้นตึกก่อนแล้วก็ค่อยให้มันเสียเวลาพอมันเสียเวลาปุ๊บจังหวะนั้นไงมันจะมีโอกาสทองให้กูทำได้อะเพื่อน
ใช่ เออทำให้มันเสียเวลาแหละ
ใช่ใช่ตอนนี้คือกูต้องทำให้ตำรวจมันเสียเวลาเว้ยเพื่อที่กูจะได้มีโอกาสทำแบบว่าแบบใจเย็นๆเลยอะมาละมาละมาละเดี๋ยวกูจะเหินวงข้างในนั้นก่อนที่มันเป็นวงกลมนั้นอะอย่างน้อยให้ตำรวจมันเสียเวลาแบบว่าก่อนจะมาถึงกูอะรอบนี้ต้องได้หน่อยละไปกูต้องทำแผนที่กูบอกก่อนกูต้องไปวนข้างในวนข้างในวงกลมตำรวจเขามันเห็นกูปะเนี่ย
เห็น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 
แล้วกูต้องเหินขึ้นตึก เหินขึ้นตึก ตำรวจเขาเห็นกูขึ้นตึกใช่ปะ
เห็นเห็นเห็นน่าจะเห็น
โอเค
เขาอยู่ข้างล่างเออ
เห็นใช่ไหม เฮ้ยเขาจะขึ้นตึกเนี่ยจังหวะนี้
เออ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 เฮ้ยมันวนว่ะมันวนหลังตึกนะมันไม่ได้ขึ้นตึก
เนี่ยแต่กูเสียเวลาตรงนี้ เฮ้ยเขาปิดหวอ
เออ
เนี่ยแล้วกูเหินมาตรงนี้ไปยัง
เฮ้ยเปิดบ่อแล้ว
เอ้ยเฮียแล้วกูลงมาพอดีเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงเฮียเอ้ยเขาต้องรู้ว่ากูขึ้นตึกแล้วเขาต้องขึ้นตึกให้ได้อ่ะ
ไม่ไม่ เฮ้ยเขาเสียหลักเขาเสียหลักเขาเสียหลัก
เขาเสียหลักเหรอ
เออวนมาแล้วนะวนมาแล้วนะกำลังจะวนกลับไปวนวนกลับหลังวนกลับหลัง
เฮ้ยกูวน เฮ้ยมีกำลังเสริมมานี่แหละ
นี่ไง
สองคันสองคันสองคันกูต้องขึ้นตึกกูต้องขึ้นตึกใหม่
ขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึก
ขึ้นตึกมา
เออ
มา
เอ้ยเยสตำรวจทำว่ะเยส
มันเห็นกูปะวะ เอาละตอนนี้มันรู้ว่ากูอยู่บนตึกใช่ปะไอ้คันล่างอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูต้องเหินไปแล้วไม่เจอคันล่าง
เออเออ อยู่ด้วยกันสองคันอยู่ด้วยกันสองคัน
ขึ้นมาไหม
ยัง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 ไม่มีใครขึ้นมีคนขึ้นสะพานไปคนนึง
อะไรวะ มีคนขึ้นสะพานใช่ปะอ๋อกูเห็นกูเห็นกูเห็น
เฮ้ยมันบ่นว่ะอะไรวะมันบ่นอะไรวะ
แล้วแล้วคันมึงสเปคคันไหนอ่ะมีคนขึ้นมาปะ
คันคันกูที่กูสเปคมันออกไปว่ะ
กูลงไปงั้นกูลงไปทำเลยแล้วกัน จังหวะนี้เขาปิดหวอแล้วว่ะเพื่อน
เออเออ เออเออเออ
เนี่ยถ้าถ้ากูมีโอกาสทำอ่ะกูทำได้เลยเพื่อนดูดิไอ้เหี้ยเอ้ยถ้างั้นไม่ได้การละไอ้เหี้ยกูถ่ายทวิตเลยแล้วกันว่าขอตึงๆขอตำรวจตึงๆเราต้องต้องใส่ไฟนิดนึงเพื่อนนี่แล้วเราก็จกเลยมากูจกปุ๊บมาปั๊บเพื่อนยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วสองคันสองคันสามคันเพื่อนสามคันตึงๆเมื่อไหร่โอ้โหสี่คันไอ้เหี้ยอ๋อมาได้สูงสุดสามคันไอ้เหี้ย
โอ้โห เออ เนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ย ตึงไม่ตึงมึงดูไปเลย กูบอกละ นั่งสองทุกคัน
มา โอ้ยอ่ะงานหึมแน่เพื่อนรอบเนี้ย
สวย งานทึม
เหลือสองคันหายไปคันนึงมันเข้ามายัง
เหี้ย เข้าไปแล้วคันนึง
เข้ามาไปใช่ปะ
เออ
เฮ้ยเพื่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูไต่ช้าไปหน่อย หนึ่งยางว่ะ
อย่าเสียยางนะวนไป
เสียแล้วเสียยางแล้ว
สวย ไปหาที่ซ่อมไปหาที่ซ่อมก่อน
โอ้
เหี้ย
เหี้ยงานหึมดิ
มันเอาจริงมันโกรธจริง
มันเอาจริงว่ะไอ้เหี้ยแต่คือกูเสียหนึ่งยางอะนะ
มึงต้องหาแล้วมึงหาเลยมึงหาเลย
คือกูต้องซ่อมเลยอะเฮ้ยแต่กูเหินได้อยู่กู
มึงหาที่ซ่อมหาที่ซ่อม
กูน่าจะเหินได้อยู่อีกรอบขออีกรอบดิวนเข้าไปข้างในแล้วก็เหินไป
ได้ได้ได้
ถ้าซ่อมเลยมันกูจะเสียเทคสองโดยที่กูไม่ได้ของไงเพื่อน
ใช่ใช่
ลองอีกรอบนี้เมื่อกี้กูไต่นี่ช้าไปมันยิงยางกูก่อน
มันวนกลับไปคันนึงนะ
โอ้โห เหี้ยไปไหนมันเห็นกูมาปะวะ
โอ้ยมันยังวนกันอยู่
กูแอบไปได้ปะวะ
<laughs> มึงอยู่ไหนอ่ะ
มีคันเห็นกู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 
เออ
เฮ้ย
มันเห็นมันเห็น
เฮ้ยมันมันแจ้งเพื่อนมันแล้ว
เฮ้ย
รอบนี้กูขอหมุนอีกรอบกูขอวนอีกรอบข้างใน
เออเออวนวนก่อน
กูขอเหินอีกรอบ โอ้ยเหี้ยยางแตกแล้วแม่งอันนี้ว่ะขอ
โอ้ ย
take สองเลยกัน take สองเลยครับอย่างงานหึมจริงว่ะงานตึงแต่กูนี่แหละตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูยังจะไม่ทำเว้ยเพราะว่าถ้าเดี๋ยวกูทำปุ๊บมันจะรู้ไงเขาจะรู้ว่าว่ากูจะทำอ่ะ ต้องวนกูต้องวน
ขึ้นตึก
มา
สวย ขึ้นตึกไป
มันเห็นกูไหมมันเห็นกูขึ้นตึกปะ
มันยังวนอยู่มันยังวนอยู่มันรู้แล้วว่ามึงอยู่บนตึก
มันยังวนอยู่หรอเหี้ยมันดักจุดมันมาหลายคำจะดักจุดอะดิ
เฮ้ยมันขึ้นบนตึกไปคันนึงแล้วก็ดักคันล่างคันนึง
เฮ้ยคันไอ้มีคันข้างล่างกูเปลี่ยนฝั่งเหิน
เออสวย
<laughs> แล้วกูอยู่ตรงนี้เลยมึงว่าไงไอ้เหี้ยกูลงไปได้ป่าวะเขาวนไหมเขาวนไหมเขาวนไหม
เออฝั่งเออฝั่งขวาได้ฝั่งขวาได้
ได้ใช่ปะ
แต่แต่มันเออมันเออมันวนไปแล้วไอ้เหี้ยจังหวะ timing
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันสะหลายคันไม่น่าไหวว่ะเพื่อนหลายคันมันจะดักได้ไงประเด็นตอนเนี้ยถ้ากูขึ้นได้เลยนะ
เฮ้ยข้างหน้าเจอ เออ เออใช่ใช่เอ้ยเอ้ย เออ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 
โอ้ไม่ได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 ้
อุ้ยไม่ทัน ไม่เสียไม่เสียไปสวย
ไม่เสีย
สวย
ไอ้เหี้ย
สวย อีเหี้ยตึง
ไม่ถึงด้วยไม่ถึงไม่ถึงเอ้ยถึงปะถึงถึงถึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันดักอ่ะคือตอนเนี้ยมันความยากคือมันดักไง
โคตรตึง ใช่ใช่เอ้ยตำรวจขึ้นหน้าคันนึงไอ้จี
เหี้ย อย่าดักกูก็พองั้นกูก็เหินมึงนี่แหละ
หน้ามึง เอ้ยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยรวดดักทางกูอย่าแตง
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย ไม่ได้การละ
เอ้ยสวย
สะพาน คือสะพาน
สวยสวย
ไอ้เหี้ยกูต้องไปหาแอบซ่อมต้องไปหาซ่อมก่อนเพื่อน
สวย สวยอยู่ข้างล่างซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้ เฮ้ยมันวนกลับไปมันขึ้นวนกลับไปมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ข้างหลังสนามบินเพื่อนคือตอนนี้ความยากมันอยู่ที่ว่ามันดักด้วยไงและแม่งจะไม่มีโอกาสทำอ่ะถ้ามันมาหลายคันอ่ะ
เออใช่ใช่ เออ
เหี้ยงานหึมจริงปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยังหามึงไม่เจอมันยังหามึงไม่เจอ
โอเคกูซ้อมเสร็จกูซ้อมเสร็จกูซ้อมเสร็จ
มันวนแถวล่างตึกไอ้จี
เฮ้ยเขาเหินไปนู่นเขาเหินไปนู่น
มันเหินดูอีกแล้วมันเหินดูอีกแล้วเอ้ยว่าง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 
เขาเหินดูเหรอ เฮ้ยวาง กูต้องใจเย็นต้องใจเย็นกูต้องทำได้กูต้องใจเย็นแล้วกูต้องทำได้ กูต้องทำได้กูทำได้กูทำได้
มันไปแล้ว
กูได้แล้ว
มันไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมันไปแล้วเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปอีกแล้ว
ทำไมกูทำได้เมื่อไหร่ตำรวจเขาต้องไปตลอดเลยวะไอ้เหี้ยกูแต่ยากจริงพอตำรวจมาเยอะแล้วยากจริงเพื่อนคือเอาง่ายๆเว้ยเวลาตำรวจมันมาใช่ปะคือมันแบบว่ามันต้องมันต้องรีบมันต้องเร่งตัวเองอ่ะเพื่อนเข้าใจปะเพื่อที่เราจะต้องทันก่อนที่ตำรวจมันจะมาหาเราอ่ะยากอยู่นะเพื่อนถ้าจะให้แบบ
แม่ง เออ ไอ้เหี้ยเออ
timing มันเป๊ะกับตำรวจอ่ะ
ใช่
ยากว่ะยากยากเลยไอ้เหี้ยสรรหาทำเนาะ <laughs> ยากใหญ่แล้วเนี่ย